ครั้งแรกคนแรกเลยนะ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบเก้านาที
ของคนอื่นนะ แต่ว่าว่าเราเราเคยถอดรหัส
ชั่วโมงประมาณสมมติว่า
ถอดรหัสของ
สามสิบประมาณ
ของของตัวเราเองของครอบครัวเราก่อน
เที่ยง
แต่ของคนอื่นนี่ผมถอดใครหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าผมไม่ถอดใคร
เออ
แต่เขาเอามาให้ถอดแล้วเขาถึงมาเฉลยทีหลัง
เพราะว่าตาอยู่ที่โน่น
อ่าอะไรนะที่เป็นเจ้าของกาแฟเต๋าอะอะไรอะไร
ชอนชอน
ชอนบุรณะหิรัญ
อ่า
เลขอะไร
เต๋าการ์เด้น
สามหรือเปล่าสองหนึ่ง
เออ ครับมันผมก็ลืมแล้วเพราะว่ากี่ปีแล้วก็ไม่รู้แต่จำได้ว่านั่นคือคนแรก แล้วก็แบบ ถอดรหัสชีวิตไปถึงเสร็จเขาถึงบอกโอ้โหแบบใช่เลยอาจารย์
อืม
เขาจะเชิญไปไอ้อะไรอะที่ที่เต๋าเลยอะที่เต๋าเลยอะไรกาแฟเต๋าเลย
เต๋าก็เด่นเหรอ
อ่าเต๋ากระเด้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าจะเชิญไปเลยจะไปออกแบบไลฟ์คู่กับชอนเลย
อ่า
ไม่กล้าไปเพราะว่าครั้งแรก
เออ เออเออ
เออครั้งแรกนะครับก็โอ้โหแบบเป๊ะเลยนะครับ ก็เนี่ยเขาก็จะมีพวกเราก็จะดูเรื่องเส้น นะครับทีนี้เรามาดูเส้นต่อไปก็คือเส้นสี่ห้าหก เส้นนี้คือเส้นอะไรครับ อ่าแล้วติ๊กตักติ๊ก
จิต จิต
เส้นรวมพล
เส้นลมพล
ใช่ไหมครับ มันจะเป็นเส้นเกี่ยวกับ ถ้าแบบสีเยอะนี่หมายถึงอะไรครับ คนเนี้ย หนึ่ง
ตัวไหน
สี่หมายถึงอะไรหน้าที่การงานความมั่นคง
ความมั่นคง
เพื่อนฝูงญาติพี่น้องตระกูลใหญ่
อ๋อตระกูลใหญ่
ใช่ไหมฮะหรือมีเพื่อนฝูงเยอะนะฮะหรือมีหน้าที่การงานอะไรประมาณอย่างนั้นเห็นไหมฮะ ในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เขาจะนั่น ถ้าห้าเยอะมันต้องหมายถึงอะไรครับ เขาต้องออกไปตระเวน หรือมีเพื่อนต่างแดน หรือมี
ต่างชาติอะไร
ต่างชาติอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย
ตระเวน
ถ้ามีหกเยอะ ไม่ต้องบรรยายแล้วมั้งเนี่ย แม่ชีดัก <laughs> อะไรเนี่ยจะเป็นพวกหมอพวกอะไรเนี่ยนะเพื่อนเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเสียสละการรักษาการอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเจ็ดแปดเก้านี่คือเส้นอะไรเส้นที่โปร์ตุ้ยชอบมากเลย เส้นอุปถัมภ์ ใช่ไหมฮะที่พูดเมื่อเช้านี้พูดถึงมังกร <coughs> นะฮะเจ็ดแปดเก้าเนี่ยถ้าเจ็ดเยอะเนี่ย เขามีอะไรครับ เขามีความรู้ความสามารถเนี่ยเป็นตัวอุปถัมภ์เขาเหมือนเหมือนเหมือนหนึ่งเจ็ดแปดไง เพราะฉะนั้นถ้าใครมีมีเลขเจ็ดเยอะนะครับใครมีเลขเจ็ดเยอะ
เลขสองตัว
ต้องใช้ความรู้ความสามารถของเรา มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราร่ำรวย ถ้าเลขแปดเยอะล่ะ สตางค์
อืม
การลงทุนแต่เราจะไปมองเรื่องเงินทุนเรามองเรื่องอันนี้ก็คือว่าเขามีสภาพคล่อง แล้วก็มีความเก่งความสามารถในการบริหารการจัดการ นะฮะ โอ้คนนี้เก่งคนนี้เป็นผู้จัดการได้เลย อ่าสภาพการทำแล้วก็การเงินของเขาสภาพของเขาคล่องมาก
พวกกับมาติไง
นะครับถ้าเลขเก้าอะครับ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก บุญเยอะ
เยอะ
เยอะมากครับใหญ่
บุญเยอะ นะฮะหรือ ประสบการณ์เยอะ
เยอะประสบ
เก้านี่โปร์ตุ้ยหมายถึงประสบการณ์ที่สะสมด้วยนะครับ บุญเยอะประสบการณ์เยอะ นะฮะ เห็นไหม เพราะนั้นเวลาเราดูเราถอดรหัสใครเนี่ยเราดูคลื่นพลัง เราอย่าลืมเลยนะตั้งแต่วันแรกที่เราเรียนเลยนะต้องหยิบมาใช้หมดนะต้องหยิบมาใช้หมด ถ้าจะเป็นนักถอดรหัสที่เก่งมีความสามารถ นะครับ ต่อมา หนึ่งสี่เจ็ด เนี่ยนะ เส้นวัตถุเส้นลุ่มหลง ถ้าหนึ่งเยอะ โปร์ตุ้ยใช้คำว่าหลักการ
หลักการ
ใช้หลักการของตัวเองเป็นที่ที่พึ่ง
ที่ตั้งด้วย
ที่ตั้งด้วยเป็นตัวกำหนดเลยอ่าถ้ามีหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งสองสามวิถีชีวิตเขาเนี่ย เขาเป็นผู้กำหนดเอง
โอ้โห ใช่ใช่
ใช่ไหมน่ะเห็นไหม ถ้าเลขสี่เยอะ เอามติที่ประชุมเอาครอบครัวว่าเอาความเอาอย่างเช่นเลขสี่เยอะนี่จะเห็นมากที่สุดก็คือพวกข้าราชการ
มติ อ่า
คือใช้อะไรครับระเบียบการข้าราชการ ต้องยึด ระเบียบการ
เสียงข้างมาก
เสียงข้างมากเห็นไหม มันเป็นระเบียบราชการทั่วประเทศอ่ะ คุณจะมาทำผิดราชการคุณก็เด้งละ ถ้าเจ็ดเยอะ คุณใช้ความรู้ความสามารถของคุณเอามาตั้งเป็นหลักการเป็น แนวทางของชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะดูได้ สองห้าแปด <coughs> ด้านอารมณ์ นะครับ เลขสองก็หมายความว่า <coughs> เราสามารถ ปรับตัวเข้าเข้าหาเพื่อนฝูงได้ง่าย เราจะปรับตัวเข้าหาเพื่อนฝูงปรับตัวเข้าเหมือนกิ้งก่าเปลี่ยนสีไปตาม ตามแนว สถานการณ์ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ นะครับ ห้าก็หมายถึงว่า อะไรครับ อันนี้พูดถึงว่าสองห้าแปดนะมีเส้นสองห้าแปดนะครับ เราได้ได้ออกไป ได้มีประสบการณ์ได้ออกไปเรียนรู้ได้ออกไปเผชิญภัยแล้วเราก็ได้สามารถปรับตัวนะฮะแม้ว่าเราจะไปอยู่ต่างแดนเราก็ปรับตัวได้ ถ้ามีแปดเยอะ เราเป็นคนที่บริหารการจัดการอย่างเช่นว่าผมเป็นผู้นำขายตรง เอ็ม แอล เอ็ม อย่างเงี้ยเป็นผู้นำจิตวิญญาณเอาตบมืออะไรเนี่ย บริหารการจัดการให้คนอื่นมาคอยตามเราได้เราจะเป็นคนจัดการ
โน้มน้าวได้
จัดเออจัดออแกไนอะไรได้ดีได้ดีมาก นะครับ มีวิธีการมีแผนงาน สามหกเก้าคือเส้นสติปัญญา ถ้าเลขสามเกิดขึ้นหมายถึงว่าสติปัญญาของเขาเนี่ยได้รับการพัฒนาได้รับการเปลี่ยนแปลงได้รับการปรับปรุง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวาจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบดีไซน์สวยๆงามๆไม่ว่าจะเป็น <coughs> เรื่องของอะไรนะการใช้วาจาพูดไปแล้วเนาะอ่าเปลี่ยนแปลงความสวยความงาม เนี่ยฮะหรือถ้ามีสามนี้ก็หมายความว่าหนึ่งสองสามสามตรงนี้ก็หมายถึงว่าเขาจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงบุคลิกของเขาอยู่เสมอ สามห้าเก้าก็หมายถึงว่าปัญญาของเขาเนี่ย มีการพัฒนาอยู่เสมอแต่ว่ามันมาเด่นเรื่องอะไรถ้าแบบว่าคนที่เป็นนักพูดก็เด่นในเรื่องของการใช้วาจา เด่นในเรื่องของการสอนเรื่องการบรรยายถ้าเป็นช่างเสริมสวยหรือ ผู้นวดก็ ถ้ามีปัญญาในการคิดเจาะลึกหารายละเอียดลงไป ถ้าเลขหกเยอะก็หมายถึงว่าปัญญาเขาเกิดจาก ได้รับการอุปถัมภ์และก็ให้การอุปถัมภ์และก็การช่วยเหลือนะครับปัญญาในเรื่องของจิตใจเมตตาการเสียสละนะครับถ้าเก้าเยอะ ปัญญานี้มันมาจากตั้งแต่อดีตชาติมาสะสมมาเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับอะไรครับ อ่า อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะไอ้อะไร สะสมมาเยอะๆอ่า
บุญเก่า
ประสบการณ์ อ่าประสบการณ์ของชีวิตบุญแบบบุญอะไรต่างๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้มีผู้หลักผู้ใหญ่บรรพบุรุษให้การช่วยเหลือโดยให้สติปัญญาเราอย่างเนี้ย สองเก้าสิบเอ็ดสอง ปัญญาเขาเกิดขึ้นจากไหนครับ จากบรรพบุรุษของน้องอ๋อยเนี่ยน้องอ่าปัญญามันมีส่วนหนึ่งจาก คลื่นรบกวน
สองตัวนี่มัน
คลื่นรบกวนไม่ให้พูดถึง
อันนี้
เขาก็จะมีปัญญานะครับมีความรู้ความสามารถจากบรรพบุรุษของเขาจาก อดีตชาติเขาเรียกว่าสายเลือดสู่สายเลือด
อะไรมานี่มันอะไร
ไปลูกไป
แต่ถ้าไม่มีตรงนี้
มีออกไปมันมีออกไป
นั่นหมายถึง
ออกไปออกไปข้างนอกไป มัน
ถ้า
มันกัดไอ้ตัวเล็กไอ้
ตัวนี้หมายความว่าอดีตชาติเขาอาจจะเคยเป็นนักบวชมา
มันกัดข้างนอก กัดข้างนอกนะไปนอกนอกนะ
ถ้าไม่มี
มีดิถ้ามีเยอะ
ต่อยข้างนอกนะ
อดีตชาติเคยเป็นนักบวชมาเวลาไปทำบุญหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีความสุขความอะไรคือเหมือนกับมาต่อยอด
ต่อยที่นี่
จะมีความรู้สึกพิเศษที่ดี
ใช่ใช่ใช่
อ่า
นะครับทีนี้มาดูอ่า
เฮ้ยไปต่อยหน้าไป
เส้นสองสี่ สองสี่ก็คือ โปตุ้ยใช้คำว่าเส้นที่มีความรู้สึกรู้จักการวางแผนมีกุศโลบายนะครับใครมีสองสี่เนี่ยเขาจะทำงาน มีมีแผนงาน มีระบบมีระเบียบ นะฮะเราก็มาดูว่าสองสี่นี่ไปเชื่อมโยงกับเส้นอะไรบ้างเราก็สามารถบรรยายได้ นะฮะ ถ้า สองเยอะ
ไปห้าลูกไปบ้าน
แผนงานอาจจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ นะกุศโลบายเกี่ยวกับสถานการณ์เป็นไปตามสถานการณ์การวางแผนเอาเขาเรียกว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าใช่ไหมอ่าถ้าสีเยอะแผนงานตามอะไรครับ
ตามรูปแบบ
ระเบียบ
อ่าตาม
ตามระเบียบตาม
มีแบบแผน
ตามแบบแผนตามมติที่ประชุม
ตาม ตามสเปคที่ว่า
ตามสเปคตามระเบียบข้าราชการเห็นไหม สามห้าเจ็ดก็หมายถึงว่า เส้นที่ทำให้ผู้อื่นชื่นชม รักเราอ่ะ ถ้าสามเยอะนี่หมายความว่าอุ้ยเขาชอบอ่ะ โปตุ้ยพูดดีอ่ะพูดไพเราะอะไรประมาณหรือ อะไร นักพูดนักร้องลิซ่าอย่างเงี้ยอ่า ไปดูเขามีสาม สามเยอะลิซ่าสามห้าเจ็ดเขามีแล้วสามเยอะเพราะฉะนั้นเขา จึง ได้รับความนิยมจาก การร้องเพลงของเขาการแสดงออกของเขา ถ้าลองเราลองเอา วันเกิดลิซ่ามาถอดเลยเราจะเห็นเลยเส้นนี้เกิด ห้าเยอะก็หมายว่า เราเนี่ยมีคน เหมือนต่างประเทศ
อืม
ห้านี่จะเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ
อืม
ต่างแดนชื่นชม เจ็ดเขาชื่นชมในความรู้ความสามารถของเรา
เอาใจ
อ่าเห็นไหม
เออ
ความรู้
โอ้โหเก่งนะหมอคนนี้เก่ง
อ่า
หมอคนนี้เก่ง
รู้จริงด้วย
หมอคนนี้เก่งอ่าอย่างเงี้ย สามนี่ยังแบบอาจจะชื่นชมนะ คนที่สวยก็ได้นะ
อ่า
อ่าเป็นอย่างนี้ หกแปด <coughs> นั่นหมายถึงว่าความเป็นกันเอง การแสดงออกด้วยความเป็นกันเอง แต่ในใจเนี่ย
เรื่อง
ไม่ไม่แสดงออกทางอารมณ์เหมือนว่าเก็บกด
อืม
อ่าอย่างเช่นหกเราเนี่ยหกเนี่ยคือเรา ความเป็นกันเองของเราคือเขาเห็นเราอืมคนเป็นมีจิตเมตตาเนาะอะไรแบบนี้ จ่ายตังค์ไปแล้วกูก็หมดตูดแล้วในใจก็คิด <laughs> แต่ถ้าถ้าหกแปดด้วยความเป็นกันเองไอ้นี่มันมาคบเราด้วยเงิน
อืม
แต่ถ้าแบบว่าคนเนี้ยมีหกเยอะอ่าคนนี้ไม่เป็นไร
อืม
เขาคบกับเราด้วยความเมตตาความเสียสละแล้วเพื่อนคนเนี้ยพร้อมที่จะ
อืม อืม
ช่วยเหลือเรา
อืม
แต่ถ้าแปดเยอะเนี่ย มันจะคบกับเรามัน
เรื่อง
คบมันเลือกคบไว้มันคบด้วยเงินมันคบด้วยฐานะ
อ่า อ่า
ต้องระวังนิดหนึ่ง เนี่ยฮะเพราะนั้น พอเข้าใจความหมายของเส้นแล้วอย่าง
ไม่มีเลยหก
อันนี้เราขยายออก
ไม่หก
โปร์ตุ้ยขยายออก
อืม
เจาะลึกให้ โดยการง่ายๆโดยการเอาคลื่นพลัง วงกลมหนึ่งวงกลมสองวงกลมสามวงกลมเข้ามา เพิ่มความหมายตรงนี้เข้าไป เห็นไหม ทุกอย่าง ถ้าเราเรียนรู้เรื่องรหัสชีวิตทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในตำราหมดแล้วครับ
อืม
แต่ตัวเลขมันจะขยายให้เราเข้าใจ แต่เราไม่ได้ออกนอกกรอบตำรา แต่ให้เราจับให้เราเข้าใจถ้าเราจับแล้วเราเข้าใจปุ๊บเราจะเป็นนักถอดรหัสที่เขาถือว่า ชั้นครูชั้นเซียน ชั้นกูรู แต่ถ้า ใหม่ๆมันอาจจะยังไม่ มันอาจจะยังไม่สามารถเชื่อมโยงได้เราก็อาจจะใหม่ๆก็เหมือนโปตุ้ยกับครูทาท่าเปิดหนังสือไลน์เลย <laughs> เส้นอะไรอ๋อเส้นนี้อะไรหนึ่งสี่เจ็ดมันจำไม่ได้ก็คือเปิดหนังสือไลน์เลยไม่ผิด
อะไร
หมอดูหลายคนที่เราไปดูเห็นไหมเขาก็กางตำราแล้วก็
เล่นกันจริง
คีย์ในคอมพิวเตอร์
ลาธนาคาร
แล้วเขาก็อ่านอ่านตามคอมพิวเตอร์ทำนายเรา แต่ถ้าเราเข้าใจปุ๊บ โอ้โห ของเราเนี่ย เราไม่ต้องการตำรา ถ้าถึงเวลาใดเวลาหนึ่งเราจะไม่ต้องการตำรา เราแค่เห็นตัวเลขเนี่ย เราบรรยายได้เลย ปั๊บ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  นั่นแหละ นั่น นั่นคือเราเข้าสู่ขั้นระดับท็อปละ
อืม
แต่อย่าคิดว่ามันจบ มันไม่จบ ตัวเลขไม่มีการเรียน เรียน เรียนจบ มันจะมา
อืม
มาให้เราเรียนรู้เยอะ
อืม
เราเข้าใจว่าตรงนี้หมายถึงนี้ แต่อีกสักพักหนึ่งจะมีกลุ่มคนมาให้เราถอดรหัส แล้วจะเป็นกลุ่มเดียวเลย อ๋อ ไอ้รหัสนี้มันหมายถึงนี้ ไอ้รหัสนี้หมายถึงนี้ อย่างเงี้ย เหมือนกับโปร์ตุ้ยเห็นอย่างเงี้ย หนึ่งแปดเก้า สองเก้า นี่ถามเลย สัมผัสอะไร พลังงานที่นอกเหนือคนอื่นไม่สัมผัสได้ แต่ตัวเองสัมผัสได้
อืม
ยังดีนะไม่ตบโต๊ะปั๊บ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 อีก
มีหรือเปล่า
เนี่ยเขามีถ้าแบบเราจะรู้เลย
เออ
นะครับ เราจะรู้เลย เพราะว่าเวลาเข้ามาเนี่ย สมมติว่าเราเราเจอกลุ่มเนี้ย กลุ่มนี้จะมาเลย มาให้เราถอดรหัส ถอดรหัสแบบจนเราเข้าใจ พอเราเข้าใจปุ๊บ เขาจะเปลี่ยนกลุ่มมาเลย มาให้เราถอดรหัส
อืม
แล้วเราก็จะเรียนรู้นะฮะ เราก็จะเรียนรู้เหมือนกับ พอเรามาถอดรหัส อย่างสมมติว่าเรามาถอดรหัส สองสองสี่ หรือ สองสามสามหก อะไรอย่างเงี้ย กลุ่มนี้ก็จะเริ่มเข้ามา ให้เราได้เข้าใจได้เรียนรู้ โอ้ สองสองสี่ นี่มันไม่ใช่ว่าจะมีความหมายแค่นี้นะ มันมีความหมายออกไปอีก และตำแหน่ง สองสองสี่ เนี่ย มันอยู่ตำแหน่งไหนด้วย
อืม
แต่ละตำแหน่งมีความหมายอย่างไรอีก
อืม
นี่คือรหัสชีวิต ยิ่งรู้มากยิ่งสนุก แต่อย่ายึดติด
อืม
ถ้ายึดติดแล้วจะปวดหัว มันจะนอนไม่หลับ
เออ เออ
เขาเรียกเหมือนเราต้องรีลีสออก
มัน
เราต้องรีลีสออก
มันต้องมันมานั่งคิดว่าเอ๊ะตัวนี้มันคืออะไรตัวนี้มันคืออะไร
อ่า อ่ามันเหมือนกับที่เขาพูดว่าคุณอย่าไปแบกทุกข์ของคนอื่นมาอยู่กับตัวเรา
เออ เออ อ่า
อ่า ถ้าคุณแบกทุกข์ของคนอื่นมาอยู่กับตัวเรา คุณก็จะทุกข์ตามเขา
อืม
เพราะจิตใต้สำนึกคุณจะถูก memory เลย
อืมใช่ใช่ใช่
อ่า โอ้ย จะเอาไงเนาะ คนนี้เราจะช่วยยังไงเนาะ อะไรต่างๆ
ครับ
ทุกข์ไปกับเขาเลย
อ่า
อ่า
จริงครับเออ
ต้อง เราต้องขึ้นมา นะฮะ อาจารย์ช่วยหนูด้วย ไม่มีตังค์เลย อะไรประมาณ ในใจกูก็ไม่มีอะ แต่ต้องยิ้มไว้ก่อน เพราะเขามาอะไรฮะเขามามาให้เราเป็นช่วยหรือเป็นที่พึ่งแห่งเขา
อ่า อ่าครับ อ่า
นะฮะแต่ถ้า โอ้ยลูกศิษย์ทั้งหลายอาจารย์แย่แล้วว่ะ แล้วกูจะพึ่งใครวะ
อ่า
จริงไหมครับ
อ่า
นะฮะเราต้องแบบ เราต้องแบบว่ามีหกแปดอย่างนี้ เก็บอารมณ์ไว้ให้ให้ให้อยู่
อืม
นะครับอย่าแสดงออก
ไม่มีเลยหกแปดไม่มีเลย
อ่าก็ เรารู้แล้วเราก็สามารถมีได้
อืม
นะครับ
ปรับอารมณ์
ถ้าเราไม่มาเรียนรหัสชีวิตเราก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วพอเรารู้มันก็คือขึ้นโดยอัตโนมัติ
อืม อืม
นะฮะ เรามันเหมือนกับว่า
แบ่งปัน
มันเหมือนกับว่าในตัวในตัวเลขของเราเนี่ยมันขาดตัวเลขไหนไป เราก็เสริมตัวนั้น มันก็เป็นการปลดล็อก
อืม
นะฮะ ไม่ใช่ว่ารอเหมือนกับเมื่อวานคุยกับผมอ่ะนะอีกสามปีจะรวยอย่างนี้ไม่ต้องรอ ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องทำยังไงแล้วมันถึงจะรวยทำเลย
อ่า
เรารู้แล้วรหัสชีวิตบอกมาแล้ว
อ่า
ไม่ต้องไปรออีกสามปี
ใช่อืม
ไม่ต้องไปอาบน้ำมนต์ ไม่ต้องไปเจิมเจิมอะไรอะไปสะเดาะเคราะห์ไม่ต้องไปอะไรต่างๆเรารู้วิถีชีวิตเราจะเดินอย่างไรเหมือนโจรู้ว่า พรสวรรค์ของเรามีอะไร
อ่า
อ่าเรารู้แล้วแล้วทีนี้เราก็มาดูพวกนี้เรามีอะไรเราขาดอะไร
อืม
ขาดอะไรอะไรมากไปอะไรน้อยไป
อืม
เสริมเข้าไปแค่นี้มันก็ perfect
อืม
คือของไม่รู้หก
นะทุกอย่างก็คือ perfect
หกหกสี่
แล้วเดี๋ยว
ห้าหกหก
เราก็มาจะดูอีกว่า
ดาววิ่ง
ไอ คิว ไอ คิว อ่ะจะรู้จริงหรือไม่จริงก็ตอนบ่ายนี่แหละ
เออ
ไอ คิว ไอ คิว ไอคิว
ต้องมาเรียนอีกกี่รอบ กี่รอบ
จะต้อง จะต้องมาเรียนอีกกี่รอบเลย
ปัญหาคือตรงนี้แหละ
เออก็จะบ่ายนี้ก็จะรู้แล้ว
เออ
เออ
โอเค
โอเคนะครับครับ
อ่ะตบมือให้โปรตุ้ย ไม่ต้องกลัวนะที่จริงพูดผิดก็ถูกพูดถูกก็ผิดผิดผิดถูกถูกเดี๋ยวมันถูกไปเองนะไม่ต้องกลัว
เออ
จริงรหัสชีวิตเนี่ยอย่าไปเคร่งเครียดกับมันนะครับเมื่อกี้ชอบคำที่โปรตุ้ยว่าอย่าไปยึดไปติดกับมันบางทีไปยึดไปติดตัวเลขมันเดี๋ยวมันมันจะหลงไปมันจะอันนี้ไปโอ้โหแบบมันอันนี้ก็อยู่แบบเอามันเป็นเครื่องมือทำมาหากินหรือว่าเครื่องมือเป็นสะพานเชื่อมที่จะส่งให้คนไปถึงฝั่งฟากนั้นพอมันถึงฝั่งแล้วมันกับเหมือนเป็นเสมือนเรือที่เรานั่งเรือรับจ้างหรือว่าอะไรเนี่ยรับจ้างส่งคนไปถึงฝั่งนั้นเหมือนกับเราขับรถตู้เนี่ยเราส่งแขกไปถึงลำพูนส่งไปลำพูนปุ๊บแล้วก็เขาจะไปไหนก็ช่างเขาเราไม่ใช่ว่าให้เขาแบกรถไปเที่ยวด้วยไม่ใช่มันก็จะแบกเรือขึ้นฝั่งไปเที่ยวด้วยไม่ใช่มันก็คือว่ามันเป็นแค่เครื่องมือแค่นั้นเหมือนกับรถเราเป็นรถเราเครื่องมือหากินรถเช่ารถตู้รถอะไรมันต่างกันรถตู้ก็คันใหญ่เนี่ย อะไรรถบัสก็คันใหญ่เนี่ยรถเก๋งก็หน่อยหน่อยก็คือเหมือนกันมันเป็นเป็นเป็นอะไรนะครับเป็นเครื่องมือที่เราทำเอาไปทำมาหากินก็ได้เอาไปทำอะไรก็ได้ที่เราจะเอาไปทำมันเอาไปเชื่อมโยงกับทุกอาชีพได้หมดเลยมันไม่จำเป็นต้องมาเป็นหมอดูก็แต่แต่เป็นเนี่ยถ้าเรายกระดับจากเป็นหมอดูเลยที่ไต้หวันเนี่ยหมอดูเขาดูประมาณห้าร้อยหกร้อยแต่ดูรหัสชีวิตเนี่ยครั้งหนึ่งประมาณ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ยังมีคนไปจ่ายแต่มาก็ยังเข็ดเหมือนกันนะแพงมากเลยเป็นเพราะมันมันไม่ใช่ว่าเป็นมันเป็นแค่แค่ว่าโค้ชหรือเป็นแค่คือว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยหรือว่าบางคนบริษัทเนี่ยอาจารย์ตมาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของบริษัทนู้นบริษัทนี้ปุ๊บโหปีหนึ่งเขาได้เป็นล้านล้านเนี่ยแต่แค่เขามาจัดโปรแกรมให้วางแผนให้ปุ๊บคุณต้องอย่างนี้อย่างนี้คุณต้องทำประมาณนี้คุณต้องตัดสินใจโอ้แป๊บเดียวมันได้จริงๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเขาลงมือทำไม่ใช่ว่าเราไปทำให้เขาสำเร็จนะเขาต้องทำเองนะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันอาตมามาถอดรหัสชีวิตเนี่ย จะให้เราไปพูดเหมือนโปตุ้ยจะให้เราไปพูดเหมือนคุณกระเมาหรือว่าพูดเหมือนหมอดรอ้อมหรือพูดเหมือนใครๆครูเก๋ครูอะไรเนี่ย ถ้าไม่เอาไปดูนะเสร็จเรียนไปไม่ได้ไปท่องคือว่าไปท่องจำก็ยังไม่ได้ไปนั่งดูกับคนไปอันนี้ปุ๊บมันก็ไม่จำไม่ก็มันก็เป็นแต่มันเป็นเมื่อไหร่เป็นเมื่อเราเราไปได้ดูเราดูห้าคนสิบคนร้อยคนพันคนไอ้ในพันคนรับรองมาอาจารย์อาจารย์อย่างกับคนโจเนี่ยดูไปสักพันคนกลับมามาอาตมามันเป็นอีกแบบนึงเลยโอ้ยมีแต่คนเดียวเฮ้ยอาจารย์โจช่วยสอนหน่อยว่ายังไงไงมันก็เป็นอันนี้ถ้าเรามีคนสอนไปเยอะมันก็ประสบการณ์เราก็เยอะยิ่งอยู่เราพยายามเก็บเคสเลยแต่มาอย่างกับครูเบนนะแต่มาตอนหลังแกมาแกก็เนี่ยนะไปเนี่ยนะไปจากแต่มาประมาณสองอาทิตย์แล้วก็กลับมาที่นี่อยู่นี่เดือนหนึ่งแล้วก็เนี่ยแกก็พยายามถอดถอดถอดโอ้อาตมาถอดได้กี่คนแล้วโอ้ถอดได้เป็นสิบยี่สิบคนเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นขึ้นประสบการณ์ก็เหมือนกันเรียนกับเราเนี่ยสี่วันห้าวันคล้ายกันเหมือนกันหมดแต่คือว่าต้องไปพูดเพราะศาสตร์อันนี้มันเป็นเรื่องการพูดการเจรจาการคุยถ้าเรียนจบไปแล้วแล้วหลังจากเราจบไปวันนี้แล้วเราก็ไปเลยเอาวันเดือนปีเกิดพ่อแม่พี่น้องเราใครมาคำนวณก่อนเรามาดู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 ไปแบบเหมือนคำนวณแล้วก็จะจำได้ต่อไปเนี่ยมีเคล็ดลับอันหนึ่งคือว่า สมมติว่าเลขสามเป็นยังไงต่อไปเราเจอเลขสามเนี่ยเราไม่ต้องเป็นนึกถึงใครนึกถึงหน้าอาตมาก็แล้วกันเป็นยังไงหน้ากลมๆแบบนี้อ่าเนี่ยเลขสามโอ้อาตมามีสามสามตัวอาตมาเป็นโอ้เป็นคนที่โอ้ต่อไปเราเจอคนเลขสามเราเอาอาตมาเนี่ยไปบอกคนนั้นเลยโอ้ทำไมมันตรงเป๊ะเลยก็คนมันรหัสเหมือนอาจารย์อาตมาเนี่ยแล้วก็มันจะเข้าใจเราเจอเลขสี่อ่ะสองสองสี่เราก็นึกภาพของคุณอะไรนะคุณนางไว้เจอรหัสอ่าอะไรเนี่ยอะไรนะสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ดูคุณโจ้ไปแต่เราเนี่ยเราเพื่อนเราอยู่หลายๆคนเราจำหน้าคนนี้ไว้ให้แม่นเขารหัสอะไรในที่เราเขียนออกมาเนี่ยปุ๊บเราเจอคนเลขศูนย์เยอะอะเหมือนกับคุณก๊อฟเห็นไหมเป็นยังไงบ้างโอ้โหไม่ธรรมดานะคนนี้เพราะว่าหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยนะมันไม่ธรรมดาเราก็จำเด็กคนนี้ไว้ปุ๊บเนี่ยต่อไปเราไปเจอคนไหนคนหนึ่งแล้วปุ๊บเราก็เอาคนนี้ มาใส่ memory ปั๊บโอ้โหมันก็ไปของมันเองมันก็ไม่ต้องไปท่องไปต้องไปจำเลย นะโอเค เดี๋ยวห้านาทีต่อไปเราก็เดี๋ยวจะรู้สึกว่าไม่รู้กลางวันนี่อาหารอะไรไม่รู้เมนูจับใช่หรือเปล่าไม่ใช่เมื่อเช้าก็จับใช่
ข้าวมันไก่ครับ
ฮะ ข้าวมันไก่แล้วโอ้โหแหมช่างอาตมานี่รับรองเราอยู่กันห้าวันหกวันเนี่ยไม่มีอาหารซ้ำนะซ้ำอาตมาว่าเมื่อวานขนมจีนเหลือไปไหนอยากจะกินเนี่ยแกนอนห่อไปให้แจกชาวบ้าน
บอกเขามันไก่ อ่ะบอกกินแล้ว
แม่ของแม่ค้าแม่หลวงนะ
ข้าวมันไก่
เอาแกงโฮอาตมาก็กินยังไม่ทันอิ่มเลยอาตมามันยังเหลือไม่เช้าแกว่านั่นเนาะเหลือนิดเดียว
กินข้าวเหนียว ข้าวมันไก่บ่มีไข่เหรอ
ไม่รู้เหลือนิดเดียวพ่อครัวอาตมามือหนักหน่อยเพราะว่า
เอ้าข้าวมันไก่จีเนาะ
ทำพี่เลี้ยง
แต่แต่บ่มีไข่ด้วย
มานานๆมาเจอกันไปเลี้ยงไก่ย่างวิเชียรตรงฟากตรงข้ามไม่ไม่แกมากิน นะแล้วก็แกก็ห่อไปแจกชาวบ้านหมดนะแล้วก็สรุปแล้วไม่เหลือไม่เหลือที่ไม่เหลือนี่เพราะอะไรเอาไปแจกคนอื่นหมดนะก็ดีเหมือนกันทำเผื่อ
เป็น เบิ่งให้มัน
ทำเพื่อเหลือกินเหลือใช้
นะ แล้วว่ามันกี่โมง
อ่ะนั่นก็มีงานเลยอ่ะ
อันไหนได้เบื่อ
อ๋อลากศพเอาไปเผาแล้ววันนี้นี่ไวจังเลยอ๋อวันก่อนที่มี
เขาบอกมา อัน แม่แม่แม่กินก๋วยเตี๋ยว
กุศลธรรมะกุศลธรรมะพยกตาธรรมะธรรมะธรรมะ ไม่มีธรรมะ โอเคไม่เป็นไรอ่ะเขาก็ไปแล้วเขาไปดีที่ซอยนี้ปกตินี่จะไม่ค่อยมีคนตายนะแต่มามาอยู่นี่เป็น เคสแรกนะที่มาเห็นอะไรนะ
เอ้า
อะไรนะ
ทำไมมันหักลงอ่ะ
ลากศพไปเนี่ยเคสแรกเหมือนกัน
ยอดทำไมมันหักลง
ฮะ อะไรนะ
อัน
อ๋อมันสายไฟอันนั้นเขาจะไม่มีสปริงแบบ
เขามีตัวดึงลงเหรอคะ
ก็จะมีถ้าไม่มีสปริงปั๊บมันจะหัก ตรงๆไป ก็แค่ก็วันก่อนจะมาเอ๊ะทำไมที่นี่มีพระมาทำวัดสวดมนต์ทำวัดเย็นอะไรแต่มาเสียงสวดอ๋อที่ไหนได้มีคนตาย แต่มาก็ไม่ค่อยรู้หรอกอ๋อ
ที่เราว่าทำไมมันมีเสียงคนสวด
โอเคตายไปก็ขอไปดีอยู่ก็ขออยู่ดีอ่ะสุดท้ายหายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง โอม โอเคเอาสิ่งที่เราได้เรียนมาตั้งแต่เมื่อวาน ตลอดหนึ่งถึงเก้าศูนย์แล้วก็เสร็จแล้วการโอนเลขแล้วก็การ เส้นสิบสองเส้นนะเราบอกว่าเฮ้ยทำไมมันง่ายนะจำไว้ทุกเส้นนะเส้นศิลปะเส้น รวมพลเส้นอำนาจเส้นอุปถัมภ์ เส้นการงานเส้นขยันเส้นอะไร มนุษยสัมพันธ์เราจำไว้ทั้งหมดสิบสองเส้นแล้ว ระบบมันง่ายมากๆเลย เราเริ่มเข้าใจแล้ว มันจะใช้เวลาแค่เพียงสี่วันนะ จดจำไว้แล้วก็จะไปถ่ายทอดไปบอกไปกล่าวไปแนะนำคนอื่นให้ได้เกิดสติปัญญา โอเคได้เอาสตินี่แล้วแผ่เมตตาคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ถูกแม่มาเขาทั้งหลายนั้นจงเป็นสุขโดยทั่วกันทุกทุกวิญญาณด้วยเถิดแผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อ่ะโอมพร้อมกันอีกทีหนึ่ง โอ ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง
เย้
อ่าโอเคเดี๋ยวบ่ายโมงมาพบปะกันอีกนะเวลาเก่าเวลาเดิมให้มีอะไรคำถามก็ให้โปรตุ้ย ครึ่งชั่วโมงกันนะอ่าก่อนจะเริ่มนะเดี๋ยวจะมามารับบ่ายโมงครึ่งนะ วันนี้เดี๋ยวจะเรียน ไอ คิว อี คิว แล้วก็จะเรียนอะไรอ่ะเดี๋ยวสรุปตัวเลขที่มีอะไรๆให้ฟังแล้วก็จะไม่แน่อาจจะไปถึง